สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็นำเสนอสำหรับสินค้าจาก Farfetch นะครับเคล็ดลับการสั่งสินค้าหรูจาก Farfetch ไปลงฮ่องกงก่อนส่งมาไทยทำให้ช่วยประหยัดค่าขนส่งและค่านำเข้านะครับอ่ะอันดับแรกเรามาดูหลายคนอาจจะไม่รู้จักเว็บไซต์นี้คืออะไรผมพาไปดูก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวอ่ะครับเอานี้ไปเลยครับ Farfetch Farfetch นะครับผมท่านสามารถหาจากใน Google ได้เลยอ่ะนี่ Farfetch ฮ่องกงนะครับผมอ่ะก็สำหรับเว็บนี้ครับเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่นำเสนอสินค้าแฟชั่นระดับหรูหราและสินค้าพิเศษจากดีไซเนอร์และแบรนด์ชื่อดังระดับโลก Farfetch ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันเจ็ด โดยจอช เนเวอร์ซึ่งเป็นผู้ประกอบการชาวโปรตุเกสเป้าหมายหลักของแพลตฟอร์มคือการเชื่อมต่อผู้บริโภคกับร้านบูติกและแบรนด์หรูจากทั่วโลกโดยมีทั้งโรงเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าและเครื่องประดับที่มีเอกลักษณ์และหายากสำหรับสินค้าที่น่าสนใจของเว็บนี้นะครับก็มีหลายอย่างเช่นกระเป๋า Chanel Classic Flap Bag กระเป๋าสุดคลาสสิกจาก Chanel เป็นที่เป็นสินค้าต้องการตลอดกาลรองเท้า Balenciaga Table X Sneaker รองเท้า sneaker ชื่อดังเป็นที่ยอดนิยมในหมู่แฟชั่นนิสต้านาฬิกาโรเล็กก็มีนะครับผมแจ็คเก็ต Moncler แจ็คเก็ตจากแบรนด์ Moncler เป็นที่รู้จักในด้านให้ความอบอุ่นและสไตล์ที่เรียบหรูหราเสื้อผ้า Alexander McQueen แบรนด์ที่เป็นที่รู้จักของดีไซน์ที่แปลกใหม่และโดดเด่นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความแตกต่างให้กับตู้เสื้อผ้าของตนเองแว่นตาแว่นกันแดดกระเป๋าเสื้อโค้ทบลูเบอร์รี่นะครับผมมีเครื่องประดับอ่ะอันนี้เดี๋ยวลูกค้าสนใจก็นี่ครับเว็บเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็วิธีการนี่สั่งซื้อง่ายครับผมสมมติอ่ะลูกค้าต้องการอะไรดีสมมติลูกค้าสมัครสมาชิกอ่ะการสมัครสมาชิกก็ไม่ยากอ่ะต้องการเจออะไรดูของอะไรการล็อกอินนี่มันเป็นเว็บที่ออกแบบมาเพื่อทั่วโลกอยู่แล้วแต่ผมนี่เห็นไหมครับขึ้นมาอันนี้เป็นเงินดอลลาร์น่าจะฮ่องกงนะครับผมเพราะว่าเว็บนี้เป็นฮ่องกงแนะนำให้จัดส่งไปลงฮ่องกงนะครับอืมเห็นไหมครับขึ้นมาการสมัครสมาชิกก็ไม่ยากก็ถ้ามี Facebook กับ Google Login แล้วก็ใช้นี่ได้เลยใช้ Facebook กับ Google ได้เลยนะครับผมสำหรับต่อไปก็ Fartech อ่ะ Farfetch ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้าระหว่างผู้บริโภคกับร้านต่างๆ ที่เข้าร่วมในเครือข่ายของเขา ทำให้ผู้ซื้อสามารถเข้าถึงสินค้าหายากจากร้านบูติก ที่ตั้งอยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วโลก โดยไม่ต้องเดินทางไปยังร้านค้าจริง นอกจากนี้ยังมีบริการด้านส่งสินค้าไปทั่วโลกนะครับผม เขามีบริการดูแลลูกค้าและการคืนสินค้า เพื่อให้การช้อปปิ้งออนไลน์เป็นไปอย่างสะดวกและปลอดภัย การสั่งอ่าแล้วการสั่งสินค้าจาก Farfetch ไปลงฮ่องกงก่อนส่งมาไทยมีข้อดีหลายประการดังนี้ ก็หนึ่งภาษีและค่าธรรมเนียม การที่เราส่งไปลงฮ่องกงก่อนน่ะจะช่วยลดภาษีนำเข้า และค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้อง เมื่อเทียบกับการส่งตรงมาไทย เนื่องจากฮ่องกงเป็นเมืองปลอดภาษี และที่สำคัญส่วนมากสินค้าที่ส่งไปลงฮ่องกงอ่ะค่าจัดส่งก็มักจะถูกกว่าส่งมาไทยครับ อ่ะความรวดเร็วในการจัดส่ง ฮ่องกงมีระบบมีระบบการขนส่งและโลจิสติกส์ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง ดังนั้นการส่งสินค้ามายังฮ่องกงก่อนจะช่วยลดเวลาการจัดส่งก็อย่างที่บอกครับ ฮ่องกงเขาเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ในในเอเชียทำให้มีเที่ยวบินมีอะไรมาฮ่องกงเยอะทำให้การขนส่งไปยังฮ่องกงรวดเร็ว แล้วก็เรามีบริการส่งสินค้าจากฮ่องกงมาไทยนะครับผม ก็คุณคุณสามารถใช้บริการส่งต่อสินค้าจากฮ่องกงมาไทยกับทางเราได้ ส่วนในขั้นตอนการติดต่อนำเข้าสินค้าจากฮ่องกง ก็ลูกค้าก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้นะครับ Gearton Import Line Official at สองเจ็ดสอง อี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ และหากท่านอยากช้อปปิ้งในแฟนฟาฟาเทคต่อก็สามารถเลือกดูสินค้าได้เลย อ่ะ สมมติท่าน อาร์ ดี ผมต้องการ อาร์ ดี แดช อ่ะ ตรงนี้อะไรกำลังฮิตของฮิตก็จะขึ้นมาจากร้านบูติกทั่วโลก เห็นไหมครับผม อืม ท่านก็ไปเลือกซื้อได้เลย มีสินค้าหลายชนิดทั้งรองเท้า กระเป๋าเสื้อผ้า แว่นตา นาฬิกาข้อมือ ก็เราแนะนำเว็บไซต์ดีๆ และการนำเข้าอย่างประหยัดมาให้ท่านแล้ว ท่านก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ในการหาช่องทาง การสั่งออนไลน์จากทั่วโลกมานะครับผม ท่านจะได้สินค้าที่ราคาดีและประหยัดนะครับผม และสามารถนำไปทำกำไรจากการขายสินค้าได้ครับผมสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกระดิ่ง เวลามีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาด สวัสดีครับ